พุทธังปูชนาสกาเลนะ สวากขาโตภะคะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสมาทานศีลห้าพร้อมกัน มะยะ ติสรเนสุงรัตนะ มะโมตัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณ
อันนี้เขาแค่ใหม่ๆนี่แหละ รับรับเผื่อไว้ก็ได้นะพระพระพระไทยนี่พระไทย
สำหรับเด็กอนุบาล นะครับก็ มอบให้นะครับสำหรับเด็กเรียนห้า ชุมชนบ้านนาใหม่นะครับ ครับก็ขออนุโมทนานะครับกับผู้ที่มีจิตใจบุญใจกุศลสนับสนุนทุนการศึกษา นายอนันตชัยชุสารีเป็นผู้มอบให้นะครับห้า
โยมก็ทานอาหารกันได้เลยเนาะโยม
ที่เตรียมตัวนะครับคืออัญชุลีนะครับเทพซ้อนนะครับอัญชุลีเทพซ้อนนะครับเป็นผู้มอบชุดที่สอง ห้าทุนครับ ทั้งหมดห้าทุนนะครับ ร่วมกันนะครับร่วมกันถวายร่วมกันมอบทุนการศึกษาให้กับ มานะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ไปนะครับก็ขอเชิญนะครับ ทุนนะครับทุนละหนึ่งพันบาทนะครับของโรงเรียนเทศบาลนะครับ ทุนนะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับท่านต่อไปเตรียมตัวมงคลเหรอทองใสสินมงคลนะครับห้าทุนนะครับอ่า นะครับมอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าทุนนะครับต่อโรงเรียนเทศบาลสามนะครับ มาคุณวัน ทุนสุดท้ายนะครับ อ่านะครับ ก็ขอบคุณทองใสพุ่มเมืองหนึ่งพันบาทคุณสนันอินเถื่อนนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าแล้วอานุวิทย์ครอบครัวพ่อวีรพลทอง
อาตมา เจ้าวาดวัดศรีวนาราม บ้านนาใหม่
พระครูนิวิตสถาคุณ ท่านเจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์ วันนี้ทางวัดแล้วก็ทางคณะกรรมการก็ได้จัด กิจกรรมวันแม่ เช่นมีการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม มีการ มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน จำนวนห้าสิบสี่ทุน ซึ่งในการมอบทุนการศึกษาเนี่ยเราได้จัดมา สี่สิบ ปีแล้ว จากมอบให้นักเรียนสิบคนยี่สิบคนมาจนเป็นร้อยร้อยคนต่อหนึ่งปี ปีนี้ก็จัดไว้ห้าสิบ สี่ทุน ในปีต่อไปก็วันที่สิบสองสิงหาวันแม่เหมือนกันเราก็จัดทุกปี จัดกิจกรรมส่งเสริมพระคุณแม่ แล้วก็ ให้ญาติโยมเนี่ยได้มีความสามัคคีกัน เช่นทำสิ่งของต่างๆเอาไปแจกผู้สูงอายุทำข้าวทำอาหาร นะขนมนมเนยคนผู้สูงวัยในหมู่บ้านก็จะมี สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยแล้วก็ทำมาทุกปีเลย นะเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี ให้ลูกหลานเนี่ยได้ระลึกนึกถึงคุณของพ่อแม่คุณบิดามารดา เป็นการส่งเสริมคุณธรรม เรื่องความกตัญญู ส่วนทางวัดเราก็ ถาวรวัตถุก็มีมากพอสมควร เราก็เลยมาเน้น ส่งเสริมเยาวชน ให้เยาวชนได้มีการศึกษา ให้เยาวชนได้ รู้จักพระคุณบุญคุณของมารดาบิดาปู่ย่าตายาย เราก็เลยจัดกิจกรรมเรียกว่าเป็นการหลอมรวม ความสามัคคีตามหลักในทางพระพุทธศาสนาให้ ลูกหลานนั้นมีความกตัญญูรู้คุณท่าน ก็เราก็เลยจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนแล้วก็คณะกรรมการชาวบ้านก็มีเทศบาลแหลมฉบัง แล้วก็ญาติโยมเดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็มี ในจังหวัดก็มี โรงเรียนก็มาหลายโรงเรียนด้วยกันก็มาช่วยออกโรงทานบ้างมาสนับสนุนทอดผ้าป่ามอบทุนการศึกษาบ้าง ในวันนี้ในวันแม่ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ คนส่วนใหญ่เราก็ระลึกนึกถึงพระคุณแม่ นะพระคุณของพระมารดาหรือว่าแม่แห่งชาติ นะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจ ทำสิ่งใดก็ให้ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีถูกต้องขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริตขยันมีมานะอดทน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ตามความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ ขอเจริญพร